ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะเนี่ยวันที่ 29 นะคะ เมษายน 2564 นะคะ ก็จะมาอัปเดตเรื่องของการ กักตัวที่บ้านนะคะของดิฉันนะคะ แล้วก็คุณตะวันนะคะว่าเรามีอาการอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วของ การที่เรา เข้าใน ภาวะเสี่ยงนะคะ ก็คือได้ไปนอนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แล้วก็ไปนอนหมอนที่คนไข้ ยืนยันนะคะ คนไข้ยืนยันนะคะตั้งแต่วันที่ 16 นะคะ ส่วนดิฉันนี่ไปนอนวันที่ 18 นะคะ ก็จนถึงวันนี้แล้วก็เป็นวันที่ 10 วันที่ 11 แล้วนะคะ ที่ว่ามีภาวะเสี่ยง อาการทั่วไปนะคะก็ เจ็บคอก็ยังมีนะคะ ส่วนอาการปวดท้องนี่ก็มีนะคะ ก็มียา นะคะ ดื่ม นะคะ จิบบ้างนะคะ โนซี่ไหม หรือว่ามีน้ำมูกไหมก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ตอนเช้า เจ็บคอนี่ก็มีตลอดเนี่ยบริเวณนี้ถึงบริเวณนี้นะคะ จากนี้ถึงนี่นะคะ ตรงหลืบหลืบหลืบตรงนี้ล่ะ แล้วก็ ท้องเสียไม่มี ไข้ไม่มีนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้านี้ก็พากัน นอนยาวนอนยาวหมายถึงว่าเรานี่ตื่นตั้งแต่เช้านะคะ ตามภารกิจชีวิตของสูงวัยอย่างเราก็คือเราตื่น ตี 5แล้วก็ทำสมาธิ1ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันนิดหน่อย แล้วก็ นอนเล่นหรืออะไรก็หลับต่อมายาวๆนะคะ ก็ คือดิฉันมีอาการปวดเมื่อยตามแข้งขา โอ้ ก็ไม่คิดว่าหรือว่าเรานอนไอ้ยาวเกินไปหรือเปล่า เพราะตามปกติก็ไม่นอนยาวๆอย่างนี้แหละ ก็มีออกไปทำงานไปนั่นไปนี่นอกบ้านบ้างนะคะ แต่ว่ารอบนี้มันเป็น vacation ที่ long vacation นะคะ ก็คือ vacation ที่ยาวนานไม่จำเป็นจะต้องไปทำงาน เมื่อวานนี้คุณผู้ชายดิฉันก็ออกไปนะคะ อยากไปทำ ประตูเลื่อนนะคะ ประตูเลื่อนใช้ เครื่องออโต้อะไรเนี่ย เขาก็อยากไปเรียนรู้อยากทำอะไรนั่นแหละ แล้วก็ไปตอนบ่ายโมงพอดีนะคะ ดิฉันก็บอกโอ้คุณอย่าไปนะแดดร้อน เพราะว่าช่วงนี้เราอยู่ในเกณฑ์ที่เฝ้าระวังนะคะ เฝ้าระวังตัวเองว่าเรามีการเจ็บป่วยมีอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เราควรจะ พักตัวให้ดีนะคะ ก็คือมานั่งมานอนมาสบายๆตีว่าเป็น วันพักร้อนเราซะ ประมาณนั้น นะคะ พอไปทำนั่นนี่หน่อยนึงแล้วก็ช่วง บ่ายก็มีเจ้าหน้าที่นี่แหละก็มาที่มาตรวจสวอปของเมื่อวานนี้นะคะ ก็ไม่รู้นะก็มีโนซี่นิดๆหรือว่ามีคัดจมูกหน่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีอาการไข้ไอหรืออะไร เสมหะนี่มีนะคะไม่มากนะคะไม่มาก ก็อาจจะเพราะว่าเจ็บคอจริงนั่นแหละพูดง่ายๆเจ็บคอจริงแหละกดดูข้างนอกกดดูเนี่ย กดดูเนี่ยเจ็บบริเวณนี้ เจ็บจริงอ่ะ <sighs> เนาะชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไรเยอะหรอกว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็นเป็นคือเป็นไม่เป็นคือไม่เป็นนะคะก็ ถ้าสมมุติว่า ไม่เป็นก็ดีนะคะวันนี้แหละผลเขาจะออกมานะคะผลจะออกมา ถ้าเป็นก็เรียนรู้ไปนะคะเรียนรู้ชีวิตไปนะคะ ไม่ห่วงใยอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ส่วนคุณตะวันเนี่ยวันนี้เขาก็ไม่มีอาการผิดปกติมั้งเนาะเพราะว่าไม่เห็นพูดบ่นอะไรแล้วก็ไปดูสายน้ำเขาบอกฉันจะไปดูสายน้ำนะเดี๋ยวเอาน้ำใส่ต้นไม้หรืออะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ย ฝนเนี่ยจะตกวันที่26ถึงวันที่30นะคะดูก็ครึ้มๆอะไรแล้วล่ะที่บ้านเนี่ยแต่ว่าตามที่ดูอุตุเมื่อเช้านี้ก็เขาก็ฝนจะตกช่วง ไม่ใช่เต็มที่ในมุกดาหารพูดง่ายก็คืออยู่สกลนครเห็นว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ทำไปนะคะชีวิต อยู่ที่บ้านของเราแต่ว่าในความรู้สึกทั่วไปนะคะ ที่มองดูว่าคนในชุมชนเป็นยังไง คนในชุมชน เขาก็กลัวเขาก็ตกใจนั่นแหละตกใจในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะกลัวว่าเราจะเอาเชื้อมาระบาดในพื้นที่อะไรหรือเปล่าแต่เราก็มีความมั่นใจหนึ่งคือเรามีองค์ความรู้ในการควบคุมโรคนะคะเคยเป็นพยาบาลควบคุมโรคสมัยที่อยู่ที่โรงพยาบาลมุกดาหารนะคะเมื่อ10เลยปีที่แล้วนะคะก็ไป เรียนรู้มาเยอะเหมือนกันแล้วของคุณตะวันก็เป็นหมอแก่ๆคนนึงนะคะที่ แต่ว่าเขาบอกว่าจากสถานการณ์ของที่เขาดูข่าวของฮอลแลนด์แล้วก็ดูของที่นี่นะคะเขาบอกว่าคนไทยเราเนี่ยมีความตระหนักนะคะในการมีความตระหนักในการที่ ป้องกันตัวเองมากกว่าคนที่ยุโรปมากเลยนะคะเขาชื่นชมคนไทยที่เรามีความตระหนักนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้เขาก็เข้าไปดู วิดีโอของฮอลแลนด์นะคะเขามีวันชาตินะคะวันที่ 27 ก็เห็นเขาไปเดินใน Wonder Park นะคะ ก็เขาบอกว่า โอ๊ยทำไมเขาไม่ตระหนักเลยนะคะ เลยบอกว่าที่โน่นเขา freedom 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 ที่จะเป็นโรคไม่ใช่ freedom ที่จะสุขภาพดีเหมือนคนไทยนะ คนไทย freedom ที่จะสุขภาพดีก็คือ ทุกคนต้องมีการป้องกันตัวเอง แล้วก็ตระหนักที่จะป้องกันตัวเองโดยคุณเองนะคะ อย่างของดิฉันเนี่ยก็มีอยู่แล้วเนี่ยก็คือมี สายมีเอามาจากไหนนะเนี่ย มาจากโน่นละมั้งเนี่ยมาจาก temple ละมั้งเนี่ยที่ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนมาอะไรแล้วก็เนี่ยมีอยู่ตลอด ห้อยไว้ที่คอนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเผื่ออย่างนี้มันจะมีรูเข้ามันจะไม่ปลอดภัยค่ะเราก็มีการบิดสายนะคะสาย บิดสาย อย่างเงี้ย มันก็จะแน่นมากขึ้นนะคะก็จะแน่นมากขึ้นเนี่ย <sighs> ก็อย่างนี้แหละชีวิตนะคะ แต่ว่าเราอยู่กันสองคนเราก็ไม่จำเป็น แค่ว่าเรามีนี่ไว้สำหรับคนที่มาเยี่ยม คนที่มาเยี่ยมในที่นี้หมายถึงว่ามีเจ้าหน้าที่มาเยี่ยม หรือใครอะไร ก็ช่างที่เข้ามาในบริเวณเรา แต่ว่าหลังจากที่ว่าเรา มากักตัวแล้วคนที่เข้ามาก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็มีคนส่ง อาหารหรือช้อปปิ้งให้เราเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาในบริเวณบ้านของเรา ส่วนไอ้ นี่คือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ก็ได้สนับสนุนมาจาก ตราสีทองผู้หญิงคนนี้นะคะ เจ้านางนะคะไทยแลนด์นะคะเจ้านางไทยแลนด์นะคะ แล้วก็เขาก็ให้นี่มาด้วย นะคะ เนี่ยมีให้มาเยอะก็แจกคนไปแล้ว แล้วก็นี่สำหรับตัวเองนี่ก็เอาไว้นะคะ นี่ยังไม่ได้แกะ แต่ว่าตัวที่แกะแล้วเราก็มีนะคะ แล้วก็มีเนี่ยเขาให้มาอีกเนี่ย คุณทิวให้มานะคะ แล้วก็นี่บักใหญ่นะคะ ก็ให้มา เราก็เต็มที่ในการป้องกันตัวเองนะหนึ่งคือป้องกันตัวเองสองคือป้องกันการแพร่เชื้อออกไปสู่ชุมชน แล้วก็เฝ้าระวัง สุขภาพนะคะว่าเรามี ความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ คิดว่าไม่น่าห่วงใยนะคะ ก็ เราก็ค่อยมาดูกันนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรืออะไรไม่เกิดขึ้นนะคะ ก็เห็นว่าผลจะออกวันนี้ตอนเย็นๆนะคะ ก็ดูไปเฝ้าระวังไปนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาส่งแรงกำลังใจนะคะ ในนั้นว่าอย่าตกใจ ขอส่ง กำลังใจให้ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่างนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณ บุญใดที่ท่านได้ทำนี้ได้ให้ขวัญและกำลังใจของแก่ดิฉันนะคะ แล้วก็คุณตะวันก็ขอให้คุณได้รับนั่นเช่นกันนะคะ และก็ไม่ลืมขอบคุณคณะเจ้าหน้าที่นะคะ ที่มาตรวจเมื่อวานนี้ด้วยมิตรไมตรี แล้วก็ ด้วยมิตรไมตรีแล้วก็ดูแลอย่างดีให้คำแนะนำอย่างดีนะคะ ก็คือคณะทีมสาธารณสุขของอำเภอนิคมคำสร้อยนะคะ จังหวัดมุกดาหารค่ะ ขอขอบคุณที่ดูแลเราอย่างดีนะคะ และขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิดในครั้งนี้ และครั้งต่อๆไปขอให้สุขภาพแข็งแรงและก็รวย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 ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของ Madomadamthai นะคะ มาดูมาดามค่ะ สวัสดี